จริงๆแล้วผมไม่อยากให้สัมภาษณ์เท่าไหร่หรอกเพื่อนๆหลายๆคนเขาก็แย่ยิ่งกว่าเราอีกแต่เขาก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วไงกลายเป็นยืมตังค์เพื่อนยืมตังค์ ผู้ใหญ่อะไรบ้างบางทีก็เกรงใจเขาเพราะเราไม่เคยยืมใครคืนไม่ตรงเขาอะรู้สึกอึดอัดอายตัวเองเจ้าสองหมื่นบ้างสามหมื่นบ้างเลยมีการตัดพ้อลงใน Facebook แต่ไม่ได้จะให้ใครมาช่วยหรอกแต่แค่ว่าตอนนี้พูดแบบแบบกูไม่ไหวเหมือนกันนะบางทีเราทวงทีแรกก็ไม่ได้เพราะเราไม่อยากจะทวงอะไรมากมาย สามแสนได้ครับสามสองแสนกว่าถึงสามแสนก็คือแบบว่าที่งานมันพอใช้ได้อยู่นะครับใช่ประมาณนั้นนะครับใช่น้อยลงมากครับบางทีก็เหลือประมาณแสนกว่าบาทอย่างเงี้ยบางทีบางทีก็เหลือแสนหนึ่งอะไรแล้วแต่มันน้อยลงมากเลยช่วงหมดไปเลยพอหมดโควิดไปแล้วมันไม่ไม่เหลือเลยไงกลายว่างานมีแล้วเราไม่ได้ทำงาน support ตัวอื่นไว้อยู่แล้วอ่ะมันก็เลยยิ่งแย่ลง ลำบากเงินเก็บก็หายเพราะมันโดนเรื่องการโกงคอนเสิร์ตด้วยแล้วแถมที่ลงร้านผมลงร้านลงทำร้านทำอะไรไปหลายๆอย่างมันก็จมไปตรงนั้นเท่ากับเงินที่มีอยู่มันก็หายไปหมดแล้วพอมันอยู่ตรงเนี้ย มันกลายว่าเราไม่มีจะ support เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องค่ารถค่าบ้านอะไรเนี้ยพอมันเคย support ได้อยู่ตอนหลังมันมันไม่มีรายได้มาขึ้นมันก็ support ไม่ได้ กลายไปยืมตังค์เพื่อนยืมตังค์ ผู้ใหญ่อะไรบ้างบางทีก็เกรงใจเขาเพราะเราไม่เคยยืมใครแต่พอยืมแล้ว คืนไม่ตรงเขาอะบางครั้งมันมันมันถึงจุดที่จะต้องคืนครับว่าคืนไม่ตรงรู้สึกรู้สึกอึดอัดอายตัวเอง แล้วก็ผู้ใหญ่บางคนเขาก็ไม่เป็นไรหรอกแต่บางทีมัน มันเครียดนะคนไม่เคยยืมตังค์คนอื่นพอยืมไม่มีตรงเพราะเขาก็ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ใช่ป่ะไม่มีครับไม่มีครับถ้ายืมยืมกันไม่มีอยู่แล้วครับ แต่คืออุตส่าห์ไม่มีถ้าเราคืนไม่ตรงมันจะรู้สึกไม่ดี ผมก็รู้สึกอึดอัดตรงนี้มันหันไปทางไหนก็ มีแต่ หนทางไม่ค่อยมีทางอะไรมากมายก็เลยมองว่าถ้าหมดครบยังไม่หมดโควิดเราจะแย่มากกว่านี้ใช่ใช่น้อยครับน้อยผมยืมมากยืมน้อยมากเพราะจริงๆแล้วผมเป็นคนมีคนอื่นยืม นะฮะมีคนอื่นยืมแล้วก็จะยืมตามคนอื่นคือมันต้องต้องช็อตจริงๆคือแต่ยืมก็ยืมไม่กี่วันคือพอเราได้ค่าเช็คหรืออะไรมาก็จะคืนเขาแต่ตอนตอนที่แบบตอนนี้พอมันยืมมันต้องยืมไงด้วยการที่ว่าเราไม่มีจริงก็ต้องยืมจริงๆต้องบอกว่ายืมก็ต้องคืนแต่เวลาถึงหมายกำหนดคืนกลัวจะไม่ทัน แล้วพอถึงมันไม่ทันจริงๆแล้วเราเรารู้สึกแย่จะพูดกับเขาอะไรมันแย่รอบข้างแม้กระทั่งเพื่อนๆด้วยกันน่ะก็ไม่มีทั้งนั้นและอีกอย่างคือเนี่ยที่เป็นเนี้ยจริงๆแล้วผมมันไม่อยากให้สัมภาษณ์เท่าไหร่หรอกแต่ พอคิดแล้วคิดอีกอ่ะเป็นกระบอกเสียงให้คนอื่นแล้วกันเพราะศิลปินด้วยกันเพื่อนๆหลายๆคนเขาก็แย่ยิ่งกว่าเราอีกแต่เขาก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วไงแต่ผมมันก็โพสต์แค่เฉยๆแต่บางคนก็อยากมาสัมภาษณ์เราก็เลยให้สัมภาษณ์ไปเลยเพราะจริงๆแล้ว บางคนหาว่าเราเป็นแสงหรือเปล่าอยาก ตอนนี้จริงๆเลยผมไม่เคยเป็นแสงสังเกตดูว่าผมเคยออกที่ไหนล่ะ ผมก็เล่นงานเพลงของผมไปเพลงกระแสของผมเองผมไม่ต้องการที่จะเป็นแสงอยู่แล้วแต่แค่จะบอกว่าตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่นะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจในความรู้สึกด้วยคนไหนที่มีอะไรที่ ดูช่วยเหลือตัวเองได้อยู่แล้วก็สามารถช่วยเหลือเพื่อนได้ถ้าเห็นเพื่อน รู้สึกว่าไม่ไหวจะจริงๆช่วยกันนะครับเพราะว่าบางครั้งบางคราวบางอย่างตรงเนี้ยมันสามารถจะยื้อ คนบางคนที่ มีอะไรบางทีเขาอาจจะคิดสั้นหรือคิดอะไรได้มากมายนะครับผมว่าผมไม่คิดสั้นอยู่แล้วแต่บางคน ในประเทศไทยบางคนที่ที่เขาฆ่าตัวตายเลยครับมันก็เพราะสาเหตุนี้มันก็หมดหนทางเพราะฉะนั้นคนไหนที่มีอะไรจะช่วยเหลือคนที่เรารักได้หรือเพื่อนเราผมว่าช่วยๆกันนะครับ มันก็ เจ้าสองหมื่นบ้างสามหมื่นบ้างหมื่นสองหมื่นแต่จริงแล้วไม่ค่อยได้ยืมหลายเจ้าเท่าไหร่เพราะมันไม่อยากเป็นเบี้ยหัวแตกอะไรเงี้ยแต่มันจะยืมเป็นเจ้าไปอย่างเงี้ยแต่คือพอมันคืนไม่ทันมันมันมันจะไม่ดี จึงหมายกำหนดอย่างเงี้ย แต่ไม่ไม่ได้ค่อยติดไม่ได้ค่อยติดอะไรเท่าไหร่คือยืมมาเพื่อจะจ่ายค่ารถค่าบ้านเงี้ยเพราะที่เราเราต้องจ่ายเขาเราเคยผ่อนผันไปแล้วเราคิดว่าโควิดมัน ประมาณ สามสี่ เดือนไม่เกินห้าเดือนแต่ บอกที่บอกไว้มันไม่ใช่ พอมาแล้วเราต้องจ่ายหมดเลยบางทีมันเป็นรายรายรับเลยต่อเดือนเป็นแสนไงของเราอะติดมั่งจ่ายมั่งใช่ไหมฮะมันก็ยังดีกว่าแล้วจริงๆเราไม่เคยติดไง แล้วพอผ่อนผันไปแล้วเขาก็เลยบอกผ่อนผันไม่ได้มันก็เลยกลายว่าก็ต้องพยายามจ่ายเขาก็ต้องบอกเขาให้ตรงรับฟังรับฟังครับรับฟังแต่ก็ต้องหมุนเงินไงเอาทางนู้นมาโปะตรงนี้ทางนี้ไปโปะตรงนี้มันก็กลายว่าเราต้องสับตัวเองให้ได้ไงแล้วถึงบอกว่ามันไม่อยากจะทำอย่างนั้นเยอะแยะแล้วพอพอมันสับไม่ไหวแล้วมันมันแย่มันก็เลยกลายว่า เลยมีการตัดพ้อลงใน Facebook แต่ไม่ได้จะให้ใครมาช่วยหรอกแต่แค่ว่าตอนนี้พูดแบบหยาบกูไม่ไหวเหมือนกันนะ มันก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะจากจากในมุมมองว่าไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยตัวเราเรื่องเงินเราไม่เคยเดือดร้อนอะไรขนาดนี้แต่ตอนนี้มันเดือดร้อนเลยมองว่ามันลำบาก ติดต่อเขาก็ไม่ค่อยรับ ก็เลยมองว่ามันมันไม่ได้แล้วล่ะเลยมองอะไรบางทีเราทวงทีแรกก็ไม่ได้เพราะเราไม่อยากจะทวงอะไรมากมาย เพราะเราเองถ้าเกิดไม่มีจริงเราก็ต้องทวงแต่จริงแล้วพอเรามีเราก็ไม่ว่าอะไรอยู่แล้วแต่เนี้ยมันมันจะเป็นต้องทวงแล้วมันกลายไปกลับไงพี่เข้าใจไหมพอเราจ่ายไป จ่ายลูกวงไปจ่ายค่ารถตู้ไปเขาจ่ายมาไม่ครบหรือจ่ายมามันก็เข้ากับไปกลับเลย มันกลายเป็นสองเท่าไง หลายเจ้าเข้าก็เป็นแสนกว่าก็รู้สึกไง ผู้จัดการยังโดนเลย อันนี้เดี๋ยวต้องปรึกปรึกษาผู้จัดการอีกทีครับบางทีเราอยากจะฟ้องคือแต่แต่บางทีมันมันต้องไปฟ้องร้องที่จังหวัดที่เขาอยู่ด้วยไง มันสิ้นเปลืองอ่ะมันก็เลยมองว่า เดี๋ยวค่อยไป มีเล่นคอนเสิร์ตอีกทีเข้าไปแล้วค่อยไปเจอเขาอีกทีดีกว่าแล้วค่อยไปคุยเป็นคนรู้จักก็มีครับ แล้วก็ลูกค้าใหม่ก็มีแต่ทีแล้วมันต้องให้เครดิตกันไงเพราะบางครั้งบางคราวเราเราไม่ใช่ว่า จะต้องให้พี่ต้องจ่ายหมดเลยก่อนแล้วค่อยไปเล่นมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะเราเราไม่ได้ดังขนาดนั้นแต่อย่างเงี้ยมันเอื้อเอื้อกันแต่บางครั้งเขาไม่เอื้อเรากลับก็รู้สึกมันไม่ happy เพราะต้องเข้าใจเราด้วยบางทีเราต้องใช้ตังค์แล้วช่วงเนี้ยโควิดด้วยแล้วคุณมาไม่เอื้อกับเราเราต้องมาติดลบทุกอย่างแล้วคุณไม่ได้มองอะไรเขาอาจจะมองว่าเรามีตลอดไง ใช่ป่ะคนอื่นเขาจะมองว่าผมมีตลอดว่าเอ้ยพี่ต้องมีตังค์อยู่แล้วเล่นคอนเสิร์ตเยอะแต่ผมมีอะไรที่จ่ายที่ผ่านมาผมก็มีลบตรงนู้นลบตรงนี้มันก็มันก็ support ตัวเองไม่ไหวถ้าถ้าไหวอยู่อะผมไม่เคยทวงหรอก พี่ก็บอกมาตรงๆแค่นั้นเองแต่เผอิญว่าเราไม่ไหวเหมือนกันเราต้องพูดตรงนี้ใช่ยังครับยังยังครับยังยังไม่ได้มีนักงานอย่างในเรื่องคอนเสิร์ตเนี้ยเรารับเองเราก็ต้องเคลียร์ตัวเองด้วยการที่การเราต้องไปตามเองแต่ถ้าเกิดบริษัทเขารับให้เขาก็ต้องตามให้อันนี้มันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลที่เขารับงานเองเพราะเขาเปิดให้ศิลปินรับงานเองได้ด้วยใช่เพียบ ไม่ว่าเป็นที่สอนศิลปินอุ้ยเยอะแยะหมดเลย โมดเองก็ก็ ทุกๆอย่างเพื่อนๆศิลปินด้วยกันโดนหมดละ ไม่ว่าศิลปินยิ่งศิลปินอินดี้เก่าๆโหยิ่งแย่กว่าผมอีกเยอะแยะเขาก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพูดอะไรไม่ได้แต่พอเขาไม่ได้เป็นข่าวไงเราไม่ได้มีเงินเก็บตรงนั้นแล้วได้เยอะแยะมากมายแล้วก็ต้องยาวขนาด เงินเก็บผมมีแต่ต้องดูด้วยว่าโควิดมันมากี่ปีแล้ว แล้วโดนสถานการณ์ที่ผมลงทุนทำร้านทำอะไรไปแล้วมันกลายว่า เงินมันจมตรงนั้นเป็นหลักห้าหกแสนห้าแสนได้อย่างเงี้ยใช่ไม่ได้คืนเลยกลายว่าเสียทั้ง ร่างกายตัวเองด้วยการทุกวันไปทำงานในเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสียเงินลงทุนไปอย่างเงี้ยมันหมดไปตรงนั้นมันจะตายแล้วก็โดนโกงค่าคอนเสิร์ตมัน support ไม่ไหวจริงๆไม่ใช่ว่าผมเอาตังค์ไปใช้ทำอย่างอื่นต้องบอกว่าผมโดนในเรื่องนี้มากกว่า พยายามหาอะไรได้ที่มันได้ตังค์ ทำมาก็เพื่อนช่วยแบ่งภาระด้วยกันเอ้ยหา เอาพระมาให้คนอื่นเช่าไหมเนี่ยที่ทำ Facebook อยู่ด้วยกันเอาพระรุ่นอื่นมาให้เขาเช่าแฟนคลับชอบเช่าเราไปก็ก็ได้กำไรตรงนั้นมาด้วยการทำบุญแล้วก็เข้ากระเป๋าเรา อันนี้พูดไม่ได้เลยอันนี้มันต้องดูสถานการณ์เรื่อยๆแล้วผมว่าเครียดอยู่เหมือนกันแต่ก็มีผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลืออยู่ว่ายืมมาก็ไม่ต้องไม่ต้องรีบคืนก็ได้แต่บางทีเราเราอึดอัดไงตรงที่ว่า มันถึงหมายกำหนดเขาเขาบอกพอเขาบอกว่าวิทย์แล้วยังไม่มีก็ไม่ต้องคืนแต่เราอะ อึดอัดที่ว่ามันรับปากเขาแล้วถ้าเขาให้ยืมแล้วเราเราไปคืนช้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวที่หลังมีความเดือดร้อนจริงๆแล้วมันมันพึ่งเขาไม่ได้ไม่อยากตรงนี้แล้วคืออยากให้เสียความรู้สึกกันเพราะการยืมตังค์มันไม่ดีผมก็มองตรงนั้นว่าเวลาคืนไม่ตรงขนาดเราเองเราไม่ได้ตังค์คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราจะใช้ตังค์จริงๆแล้วเขาไม่คืนเราเนี่ยมันก็รู้สึกไม่ happy นะพี่ก็เลยบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ที่ sensitive เหมือนกันผมว่าท้ออยู่เหมือนกันนะครับ แต่ มันมีหนทางอยู่นะครับอย่าเก็บคนเดียวเพราะฉะนั้นคนรอบข้างยังพอช่วยได้นะครับเขาก็ยังเห็นอกเห็นใจเราเพราะฉะนั้นให้กำลังใจกันผมก็เป็นกำลังใจให้พวกพี่ๆเพื่อนๆทุกคนในประเทศไทยที่ยังอยู่ในช่วงโควิดแล้วก็ท้ออยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวพอมันผ่านพ้นไปได้เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราช่วยค่อยๆแก้ไขตัวเราเองนิดๆหน่อยๆเนาะหาคนปรึกษาที่ดีอย่าคิดอะไรที่มันสั้นหรือว่าแคบจนเกินไปแล้วเดี๋ยวบางครั้งมันก็ทำให้เราหาอะไรไม่ออกแล้วจะทำคิดอะไรไม่ดีเพราะฉะนั้นผมให้กำลังใจฝากทุกคนด้วยดูแลตัวเองนะครับเดี๋ยวมันจะหมดไปผมก็สู้อยู่เหมือนกันเพราะผมอยู่ตรงเนี้ยผมบอกเลยว่า บางครั้งไม่เคยมาอยู่จุดนี้เลยจุดเนี้ยครั้งแรกเคยรู้สึกว่ามันมันเจ็บมากแล้วก็รู้สึกอึดอัดก็เลยเพราะฉะนั้นก็เข้าใจความรู้สึกของทุกคนที่เป็นอยู่นะครับ